สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้คุณติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทาง3ลิงก์นะครับตามรายการเรื่องแรกครับก็เป็นประเด็นของการ์นาโชนะครับซึ่งล่าสุด MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เราก็มี ESPN รวมไปถึงหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยรายงานในทางเดียวกันนะครับว่าหลังจากที่การ์นาโชไปกดถูกใจทวิตวิจารณ์เอริก เทนฮากหลังเกมที่เสมอบอร์นมัธไป 2-2 นะครับก็คือหลังจากที่จบเกมเนี่ยเรื่องราวเราก็จะได้เห็นว่าการ์นาโชไปกดไลค์2โพสต์ด้วยกันโพสต์ที่มีการวิจารณ์เทนฮากโดยตรงนะครับเกี่ยวกับการแก้เกมการทำบางสิ่งบางอย่างในระหว่างเกมนะครับซึ่งการที่การ์นาโชไปกดไลค์แบบนั้นก็เหมือนกับว่าเขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่อินฟูท่านนั้นเนี่ยเขามีการคอมเมนต์ใส่เทนฮากนะครับตามรายงานเนี่ยก็มีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้เอริก เทนฮากได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับการ์นาโชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโฆษกของทางสโมสรแจ้งว่าเรื่องนี้ทางสโมสรจะจัดการเป็นการภายในแต่ไม่ได้ชี้แจงว่าการ์นาโชจะถูกลงโทษหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่สรุปรวบรัดมาให้รับฟังกันนะครับส่วนเหตุการณ์ที่การ์นาโชไปกดไลค์โพสต์นั้น2โพสต์ด้วยกันเนี่ยมีการอธิบายอย่างไรกันบ้างก็ไปย้อนฟังคลิปเมื่อวานกันได้นะครับแต่คลิปนี้ก็เอามาสรุปให้รับฟังกันว่ามีการเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับแต่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันดูเพิ่มเติมนะส่วนประเด็นของทางแอนโทนีนะครับตามรายงานจาก ESPN มีการระบุออกมานะครับคือก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีกระแสข่าวนะครับหลังจากจบเกมมีการตั้งข้อสงสัยว่าที่แอนโทนีไม่มีชื่อในเกมพบกับบอร์นมัธเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหากับทางเอริก เทนฮากหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยโดนเรื่องของการตัดรายชื่อทิ้งไปในเกมนัดล่าสุดที่เพิ่งจบกันไปนะครับแต่ ESPN บอกว่าแหล่งข่าวที่พวกเขาได้รับทราบก็คือแมนยูไม่เห็นด้วยครับแล้วก็ไม่ชอบเกี่ยวกับกระแสที่มีการรายงานว่าแอนโทนีหายหน้าไปเพราะว่าเอริก เทนฮากมีปัญหากับนักเตะรายนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับสรุปกันได้ว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับรายงานมีการยืนยันว่าแอนโทนีไม่ได้มีการเดินทางไปกับทีมเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บระหว่างลงฝึกซ้อมก่อนเกมครับจนซ้อมต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องมีการตัดรายชื่อทิ้งกันออกไปในเกมที่เพิ่งจบไปนั่นเองนะครับรายงานดังกล่าวบอกว่า อาการบาดเจ็บของแอนโทนีไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับแล้วก็น่าจะฟิตทันกลับมาในเกมพบกับโคเวนทรีในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับก็เคลียร์กันไป2ประเด็นนะครับส่วนเรื่องที่3นะครับก็เป็นนักเตะบางรายที่มีการระบุกันออกมานะครับว่าผู้เล่นของแมนยูบางคนกำลังชะลอเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเนื่องจากมันมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของเอริก เทนฮากที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปไหมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับซึ่งไม่ได้มีการบ่งบอกรายชื่อนะตามกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมานะครับก็มันมีส่วนนะครับนักเตะบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะอยู่ต่อก็ได้นะครับถ้าเกิดมองได้ว่าเทนฮากการคุมทัพที่ผ่านมานักเตะรายดังกล่าวไม่ชื่นชอบแล้วก็รอให้เทนฮากปลดไปโดนแยกทางกับทีมไปเพื่อนักเตะรายดังกล่าวเนี่ยจะได้อยู่กับทีมอาจจะมีอารมณ์ประมาณว่าเชียร์ให้เทนฮากออกแหละแล้วก็รอดูไปก่อนกับอีกมุมมองด้านหนึ่งก็คือถ้าเกิดเทนฮากได้อยู่กับทีมต่อไปนักเตะรายดังกล่าวอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมก็ได้เพราะว่าไม่ได้แบบอยากร่วมงานกับเอริก เทนฮากนั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้ด้วยสถานการณ์มัน 50-50 แบบนี้นักเตะก็รอดูในช่วงซัมเมอร์นะครับว่าอนาคตของเทนฮากจะเป็นอย่างไรแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็มีนักเตะบางกลุ่มแหละที่ก็ไม่ได้สนใจนะครับเล่นเพื่อทีมไม่ว่าโค้ชจะอยู่หรือจะไปเนี่ยก็พร้อมอยู่กับทีมต่อไปอยู่แล้วนะครับแต่บางรายก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจแหละว่าบางรายอาจจะมองว่าไม่อยากทำงานกับทางเทนฮากแล้วนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าอนาคตของเทนฮากจะเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสข่าวเรื่องของการโดนปลดแบบต่อเนื่องนะครับแบบรายวันด้วยนะฮะแล้วก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการทาบทามผู้จัดการทีมรายใหม่แทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับเรื่องของทางเจมี่ฟิมปงนะครับมีรายงานออกมาจากคริสเตียนฟอลนะครับมีการระบุออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงของเลเวอร์คูเซ่นอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับนักเตะรายนี้มีเงื่อนไขการปล่อยตัวอยู่ที่34 ล้านปอนด์ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ผลงานดีด้วยนะครับแล้วก็รอบนี้แมนยูต้องแข่งกันไปหลายทีมหน่อยนะสำหรับการคว้าตัวฟิมปงนะครับผลงานส่วนตัวก็ดีผลงานภาพรวมก็ดีรวมไปถึงมีส่วนร่วมในเรื่องการพาทีมคว้าแชมป์ได้อีกด้วยนะครับก็นี่คือข้อมูลเรื่องของฟิมปงนะส่วนในรายของอองโตนี่ มาร์ซิยาลนะครับตามรายงานจากโรมาโน่มีการระบุออกมานะครับว่าอองโตนี่ มาร์ซิยาลจะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัยเลยเขาจะมีการเลือกสโมสรปลายทางต่อไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับในตอนนี้ทางนักเตะกำลังมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเพื่อให้พร้อมเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้านะครับก็คือให้พร้อมก่อนที่จะมีการย้ายไปต้นสังกัดใหม่นะครับที่ผ่านมามาร์ซิยาลเนี่ยถ้าเกิดดูกระแสข่าวนอกเหนือจากโรมาโน่นะจะมี ข่าวเชื่อมโยงกับลีกอิตาลีลีกซาอุนะครับแล้วก็กลับไปลีกฝรั่งเศสนั่นเองนะครับโดยที่มีลียงแล้วก็โมนาโกนี่แหละ2ทีมดังกล่าวที่มีกระแสข่าวอย่างหนักเลยนะฮะส่วนประเด็นของทางแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับตามข้อมูลจากนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะอย่างรูดี้ กาเดตินะครับมีการระบุว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์ถือว่าเป็นรายชื่อที่อยู่ในข่ายที่สามารถย้ายออกจากทีมได้หรือมีโอกาสโดนขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งก็มีโอกาสพอๆกับทางราฟาเอล วารานที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและมารอดูนะครับว่าทีม Ineos กลุ่มผู้บริหารชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยจะมีการเซ็นเรื่องของกองหลังตัวกลางที่มีประสบการณ์รวมไปถึงตัวดีๆกว่านี้เข้ามาหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันหลังจากที่อาจจะมีการเคลียร์เกี่ยวกับกองหลังตัวกลางหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลักๆก็มีวารานแหละหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็แม็กไวร์ก็อยู่ในข่ายพวกเดนเลิฟก็อยู่ในข่ายนะครับอีแวนก็ไปอยู่แล้วเพราะว่าสัญญาระยะสั้นนะครับนะอาจจะเหลือเพียงแค่มาร์ติเนสนะฮะในช่วงฤดูกาลหน้าแล้วก็นักเตะรายใหม่เพิ่มเติมกันมาโรมาโน่ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับในเรื่องของเมสันกรีนวูดซึ่งก็มีการถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะแหละโรมาโน่ก็บอกว่าเท่าที่เขาได้รับทราบข้อมูลก็คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับและหลายสโมสรมีการให้ความสนใจเมสันกรีนวูดอยู่แล้วนะครับในช่วงก่อนหน้านั้นแล้วก็ณปัจจุบันนะครับแต่หลายๆสโมสรเนี่ยก็กำลังรอดูสถานการณ์กับทางสโมสรแมนยูนี่แหละที่เป็นเจ้าของสัญญาว่าทางสโมสรแมนยูท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะมีจุดยืนอย่างไรเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดนะครับก็ง่ายๆครับก็คือรอดูว่าแมนยูเนี่ยตัดสินใจขายไปเลยไหมหรือต้องการเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้ใช้งานกับทีมต่อไปถ้าเกิดขายแน่นอนครับว่าหลายๆทีมเขาก็เหมือนกับได้รับไฟเขียวแหละให้เข้ามาเจรจานั่นเองนะครับตอนนี้ยังมีการเจรจาไม่ได้นะครับหรืออาจจะเจรจาได้แต่แมนยูก็ยังแบบไม่ได้ตัดสินใจไงเพราะว่าแมนยูต้องรอเรื่องของ director เข้ามาก่อนถึงแม้ว่าจะมีหลายๆทีมยื่นข้อเสนอเข้ามาแมนยูก็เพียงแต่ค้างเอาไว้บนโต๊ะนะครับยังไม่สามารถเปิดดูข้อเสนอได้เพราะว่าต้องเคลียร์เกี่ยวกับทีมงานคนที่มาทำหน้าที่จุดนี้ก่อนนั่นแหละฮะมันคือลำดับขั้นตอนนะครับยื่นมาก็ต้องค้างอยู่บนโต๊ะนั่นแหละครับเกี่ยวกับเรื่องของใบข้อเสนอนะครับส่วนเรื่องของนักเตะจากลีกบราซิลนะครับอย่างกุสตาโว นุนเนสนะครับของกลางตัวรุกของเกรมิโอนะครับตามรายงานจากเกรมิโอ อาวาเลนชีนะครับซึ่งเป็นสื่อของฝั่งบราซิลนะครับมีการระบุว่าแมนยูมีการส่งตัวแทนนะครับแล้วก็แมวมองไปส่องฟอร์มดาวรุ่งวัย18 ปีรายนี้นะครับกับทางต้นสังกัดนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในแมตช์ที่ทีมงานของแมนยูไปส่องฟอร์มแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองคนหนึ่งนะครับซึ่งแมนยู ให้ความสนใจมาแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แมนยูต้องเจอคู่แข่งนะ ถ้าเกิดแบบเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้นะครับ ว่ากันว่าตัวแทนของนักเตะรายนี้เคยได้มีการติดต่อกับทางซิตี้มาแล้วนะครับในช่วงก่อนหน้านั้น แล้วก็ยังมีทีมอย่าง Liverpool อาร์เซนอล นอริชซิตี้ วูลแฮมป์ตันที่สนใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน บาร์เซโลนาก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่สนใจนะฮะ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นมามืดเหมือนกันครับ แล้วก็มีเรื่องของการยกระดับความสนใจเหมือนกันนะไม่ได้มีภาษีที่น้อยกว่าทีมอื่นเลยนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดแมนยูเอาจริงเอาจังเนี่ยแมนยูก็ต้องมีการโน้มน้าวนักเตะรายนี้อย่างหนักหน่อย เพราะว่าแต่ละทีมที่สนใจเอาเป็นแบบ big ทีมนะอย่างเช่น Liverpool อาร์เซนอลบาร์เซโลนาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ยากที่จะต่อกรในเรื่องของการซื้อนักเตะเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมีข้อมูลข่าว gossip เล็กๆน้อยๆที่เชื่อมโยงมาที่แมนยูเรานะครับตามข้อมูลจากมารูปาซินคาตูนะครับซึ่งเขาเหมือนกับเป็นนักข่าวของลีกอิตาลีนะฮะส่วนใหญ่ก็มีการทวิตหรือลงข่าวเกี่ยวกับกระแสข่าวในลีกอิตาลีมีการรายงานกันออกมานะครับว่าจริงๆแล้ว chelsea ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่สนใจโอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยที่มารูเนี่ยเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเป็นคู่แข่งของทาง chelsea ในการไล่ล่าคว้าตัวโอซิมเฮนก็ได้นะครับโดยนับกันว่าเป็น2ทีมแหละที่สนใจเป็นตัวเต็ง2ทีมที่สนใจโอซิมเฮนแล้วกันใช้คำนี้นะครับซึ่งโอเคแหละ2ทีมดังกล่าวสนใจก็จริงแต่ยังมีข้อสงสัยอยู่ครับว่าโอซิมเฮนจะมีความสนใจย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีอีก1ทีมนะที่สนใจก็คือ PSG มาก่อนหน้านั้นครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย PSG ก็ไม่ค่อยมีข่าวแล้วไปสนใจนักเตะรายอื่นมากกว่าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางที PSG เนี่ยเขาอาจจะกลับมาสนใจอีกครั้งก็ได้เพราะว่าเอ็มบัปเป้ยังไงก็มีโอกาสไปสูงนะครับแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปเนี่ยก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เอาแบบกระแสข่าวที่เป็นตัวจริงก็คือ2ทีมนี้นะฮะแมนยูกับทาง chelsea นะครับซึ่งแมนยูของเราเนี่ยเคยเป็นข่าวกับโอซิมเฮนมาหลายตลาดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าแมนยูก็สู้เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวไม่ไหวนะครับเม็ดเงินค่าตัวมหาศาลค่าเหนื่อยมหาศาลอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยมีการถอยกันไปนะครับซึ่งรอบนี้ผมก็ยังมองว่าลำบากทั้งคู่นะครับลำบากทั้งแมนยูแล้วก็ chelsea นั่นแหละก่อนไปซื้อนักเตะในราคาแบบระดับ100กว่าล้านเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเคลียร์ครั้งใหญ่ภายในทีมก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ chelsea เนี่ยก็หนักอยู่นะฮะแมนยูเราก็หนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูจุดนี้ก่อนนะครับก็คือการเคลียร์พอเคลียร์แบบรักษา balance ได้ปุ๊บการทุ่มเงินซื้อโอซิมเฮนเนี่ยมันก็มองถึงได้ว่าเป็นไปได้แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมยังตั้งความสงสัยอยู่ก็คือถ้าเกิดเคลียร์ได้ปุ๊บแล้วทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยมาทุ่มซื้อโอซิมเฮนแบบ หนักๆเนี่ยในราคาที่ถือว่าเป็นเม็ดเงินระดับสูงเนี่ยตำแหน่งอื่นๆแมนยูจะเสริมไหวหรือเปล่านะครับจะมีเงินหลงเหลือในการเสริมตำแหน่งอื่นๆหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเสริมเพียงแค่ตำแหน่งศูนย์หน้ารายเดียวเนี่ยมันมองออกมาว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดเสริมแบบหลายๆตำแหน่งแน่นอนครับว่าเงินมันจะไปหนักที่โอซิมเฮนแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเราอาจจะพลาดเหมือนกันนะจุดนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับแมนยูในตอนนี้อาจจะต้องมีการเคลียร์รักษา balance การเงินหนักกว่าเมื่อก่อนอีกนะฮะจะใช้แบบคล่องเหมือนกับเมื่อก่อนไม่ได้แล้วหลายๆทีมก็เจอเหมือนกันหมดแหละนะครับเรื่องของการที่โดนกดการเงินเข้ามาตามจี้นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ